ถ้าพูดถึง เรื่องหลักสิทธิมนุษยชนนี้ เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนนะครับมีมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะที่สำคัญอย่างยิ่งที่กล้าพูดถึงการเสียชีวิตของพี่น้องตากใบ เจ็ดสิบแปด ศพ เมื่อคราวที่เกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปี สี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็เป็นข่าว ดังไปทั่วโลกนั้นนะครับเราจะเห็นว่าสิทธิขั้นพื้นฐานที่พึงมีและใครไม่ควรที่จะละเมิดและไม่มีสิทธิที่จะละเมิดด้วยซ้ำไปนะครับก็คือการมีชีวิตอยู่ถูกต้องไหมครับ รวมทั้งการที่จะมาทำร้าย ให้เกิดความเจ็บช้ำน้ำใจหรือได้รับอันตรายสาหัสนะครับเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ต้องห้ามโดยเด็ดขาดเลยนะครับโดยหลัก แม้หลักสิทธิมนุษยชนเองหรือหลัก ตามศาสนาต่างๆนะครับไม่ว่าจะพุทธคริสต์อิสลาม ซิกหรือศาสนาใดๆทั้งสิ้นนะครับล้วนให้ความเคารพ ชีวิต โดยเฉพาะมนุษย์ของเรานี้นะครับ คือขึ้นชื่อว่ามนุษย์คำว่ามนุษย์หมายถึงว่าบุคคล เป็นสัตว์ประเสริฐนะครับ เพราะฉะนั้นการทำลายชีวิตกันหรือการทำร้ายทำลายกันหรือการเบียดเบียนกันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับเรื่องการทรมานก็คือการทำลายสิทธิขั้นพื้นฐาน ของบุคคลนั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือการทรมานก็คือการทำให้ร่างกายได้รับการกระทบกระเทือนนะครับไม่ว่าจะเป็นอันตรายถึงขั้นสาหัส แล้วก็ ถึงขั้นเสียชีวิตเหล่านี้นะครับ การทรมานนั้นโดยหลัก โดยอนุสัญญา ว่าด้วยการต่อต้านทรมานนะครับซึ่งเป็นกติการะหว่างประเทศนั้นก็เขียนไว้ชัดเจนนะครับโดยจะเน้นไปที่การปฏิบัติของเจ้าหน้าที่รัฐที่ มีการจับกุมควบคุมตัวบุคคลไปแล้วแล้วก็นำไปใช้คำว่าพูดภาษาชาวบ้านเราก็คือนำไปรีดเอาข้อมูล นะครับเพื่อให้ได้รับสารภาพเหล่านี้เป็นเรื่องของการกระทำที่ไม่ชอบนะครับกฎหมายบ้านเมืองก็มีนะครับตามหลักประมวลกฎหมายอาญากฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับในเรื่องการดำเนินการทางการเอาผิดต่อบุคคลที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดนั้น ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทรมานเพื่อรีดเอาข้อมูลนะครับนี่คือหลักขั้นพื้นฐานที่กระทำไม่ได้เลยกฎหมายบังคับไว้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์อย่างเช่นกรณีที่กายนะพูดไปนั้นกรณีตากใบนะครับพอดีผม ในฐานะตัวแทนของทีมทนายความ ของที่ทำคดีตากใบให้พี่น้อง ชาวตากใบนะครับเราจะเห็นได้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นนะครับ เป็นปัญหาที่ มีผลกระทบ ต่อ โครงสร้างการบริหารงานหรือการจัดการหรือการดำเนินการ ในการสลายการชุมนุมของภาครัฐอยู่พอสมควร นะครับนโยบาย ค่อนข้างที่จะพูดกันบ่อยครับว่าไม่มีหรอกนโยบายที่จะให้เกิดการ สลายการชุมนุมโดยไม่ชอบการใช้กำลังนะครับเจ้าหน้าที่ก็อ้างว่าทำโดยชอบทั้งนั้นแหละครับ แต่ว่าถ้าดูพฤติการแล้วเนี่ยคดีนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่า มีการกระทำของเจ้าหน้าที่จนนำมาซึ่ง การทรมานและเสียชีวิตของผู้ชุมนุมนะครับ แม้คำสั่งศาลจะออกมาว่าการเสียชีวิตนั้นนะครับเกิดจากการขาดอากาศหายใจนะครับ เป็นการไต่สวนการตายที่ อัยการจังหวัด ปัตตานีนะครับเพราะว่าเหตุเกิดการตายนี่เกิดที่ค่ายอินทยุทธบริหารหลังจากที่มีการเคลื่อนย้ายผู้ชุมนุมจากหน้าสภ.ตากใบ ไปยังค่ายอินทยุทธโดยใช้รถยนต์บรรทุกของเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วเหตุการณ์นั้นนะครับมีสื่อมวลชนมากมายนะครับลงมาทำข่าว รวมทั้งมีภาพวิดีโอมีอะไรต่างๆด้วยนะครับ ถ้าเราติดตามข่าวเหล่านั้นมาตลอดนะครับจะเห็นว่ามีการสืบสวนสอบสวนมีการ ตั้งคณะกรรมการอิสระไม่ว่าจะเป็นวุฒิสภาเองก็ดีนะครับก็มีลงมาสอบสวนข้อเท็จจริงมากมายเลยทีเดียวแล้วก็มีข้อสรุปค่อนข้างที่ออกไปในแนวทางเดียวกันว่าการกระทำนั้นเป็นการกระทำ โดยใช้กำลังเกินจำเป็นนะครับเกินสมควรที่ควรจะกระทำต่อพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งข้อเท็จจริงเหล่านี้นะครับก็มีการนำสืบใน ในชั้นศาลนะครับ คำว่าการไต่สวนการตายนั้นนะครับโดยหลักประมวลกฎหมายวิธีความอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบนั้นก็คือการ ที่ศาลแสวงหาข้อเท็จจริงนะครับจากทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเจ้าหน้าที่เองหรือฝ่ายผู้ชุมนุมหรือฝ่ายผู้เสียหายหรือ พยานแวดล้อมอื่นๆอีกเหล่านั้นนะครับเพื่อที่จะให้ได้ข้อเท็จจริงว่าใครเป็นผู้ตายนะครับนั่นคือชื่อเสียงเรียงนามอยู่ที่ไหนนะครับ ใครเป็นผู้ตายตาย ตายเมื่อไหร่ ตายด้วยสาเหตุอะไร นะครับและเหตุและพฤติการการตายนั้นถ้าหากระบุได้ด้วยว่าเกิดจากการกระทำของใคร ก็ต้องระบุกล่าวเข้าไปใน คำสั่งด้วยว่า เกิดจากการปฏิบัติการของใครนะครับ แต่คำสั่งศาลที่ ด้วยความเคารพนะครับในเชิงวิชาการนั้นเนี่ยขอเรียนให้พี่น้องทุกท่านทราบว่าเราวิพากษ์วิจารณ์ศาลได้นะครับ ไม่ใช่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นไม่ใช่นะครับ ศาลเป็นองค์กรหนึ่งนะครับ เป็นองค์กรหลัก ในระบบประชาธิปไตย โดยเฉพาะประเทศไทยนี้ ถือองค์กร ในการบริหารประเทศอยู่ มีองค์กรตุลาการองค์กรนิติบัญญัติและองค์กรฝ่ายบริหารใช่ไหมครับฝ่ายบริหารก็คือฝ่าย ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายนิติบัญญัติก็คือสสรัฐสภาที่ออกกฎหมายนะครับ ออก ออกระเบียบกฎเกณฑ์ทางสังคมนะครับให้มาเป็นกฎหมายใช้บังคับในบ้านเมืองแล้วก็ฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการก็คือศาลใช้อำนาจศาลในการที่จะพิพากษาคดีนะครับ ศาลก็คือองค์กรหนึ่งที่จะช่วยถ่วงดุลนะครับในการบริหารบ้านเมืองให้เป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องเป็นธรรม นะครับได้รับความยุติธรรมหรือที่เราเรียกพูดหลัก ภาษา ที่ใช้กันบ่อยแล้วก็ในรัฐธรรมนูญก็มีใช้คำว่านิติธรรมนะครับมีคำว่านิติรัฐกับนิติธรรมนั่นก็คือรัฐจะต้องบริหารจัดการบ้านเมืองไปในทิศทางที่เป็นธรรมถูกต้องตามกฎหมายและคำว่านิติธรรมก็คือมีมีธรรมในใจนะฮะธรรมะก็คือสิ่งที่ถูกต้อง ตามหลักศีลธรรมจรรยาตามความดีความงามนะครับความจริงเหล่านี้ก็คือหลักนิติธรรมนะครับ เพราะฉะนั้น การที่ เราจะนำ คำสั่งศาลมาวิเคราะห์และก็แลกเปลี่ยนพูดคุยกันก็เป็นสิ่งที่ ที่กระทำได้ในเชิงวิชาการนะครับโดยเราไม่ได้มุ่งหวังที่จะไปตำหนิศาลว่าศาลทำชอบหรือไม่ชอบนะครับอย่างเช่นที่ผมเรียนกฎหมายมา หลายๆอาจารย์ท่านก็หยิบยกฎีกาขึ้นมาเลยครับก็คือฎีกาก็คือคำพิพากษาที่ถึงที่สุดแล้วก็คือศาลฎีกานั่นเอง แม้คำพิพากษาใดที่ ถึงที่สุดแล้วแต่เรามีความเห็นว่าเอ๊ะไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะในความเห็นเราอะไรเงี้ย ท่านอาจารย์ต่างๆเหล่านั้นก็ด้วยความเคารพต่อคำพิพากษา แม้ศาลจะพิจารณาอย่างนี้แต่ โดยหลักที่เราเรียนมาเราคิดว่าถ้าเป็นเราเนี่ยเราน่าจะคิดอย่างนี้ได้อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นการที่ กัลยาณสะท้อนออกมาอย่างหนึ่งจากการที่ มีการ ออกคำสั่งของศาลไปแล้วนะครับในเรื่องการไต่สวนการตายเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะกัลยาณ นะครับ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ กว่า ห้า ปีนะครับ กว่าคดีจะได้มีคำสั่งศาลออกมานั้นก็จะทำให้เห็นว่ายังมีข้อกังขาของพี่น้องประชาชนของสื่อมวลชนของเจ้าหน้าที่รัฐเองก็ตามนะครับผมได้ยินเสียงกระซิบมาด้วยซ้ำไปว่าจากทหารนะครับที่ที่เป็นหน่วยปฏิบัติการเองนะครับหลายๆหลายๆส่วนที่ไม่เห็นด้วยว่าเอ๊ะ มันขัดกับความ